เราจะไม่ได้เจอกันแล้วพี่แจมคิดถึงหนูแน่
อืม เขาบอกว่าหน้าคล้ายกัน
เดี๋ยวรอดูคลิปพี่แจมเลยหนูจะตัดให้ดีๆ
พาคินจะรู้ความจริง
อันนี้ที่ตัดให้เนี่ยยังไม่ระดับเทพนะคะระดับแค่แบบ
คนดู 2,000
TikTok ท่านหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าพี่ทำคลิปแบบลง สีแดง
เอาเหรอ
ที่มันจะต้องมีซับอะที่มันต้องมีแต้งแต้งซับสองอัน
เอ อ
ออกมาเสิร์ฟความน่ารักฉบับคู่พี่น้อง ที่แฟนคลับเขาก็ชงให้เป็นคู่จิ้นกันด้วยสำหรับคู่พระนางอย่างเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์กับหนุ่มแจมรชตะ ที่บอกเลยนะคะร่วมงานกันครั้งแรกก็ปังเกินต้านค่ะ เคมีเคใจเข้าขากันแบบสุดๆ แถมคาแรคเตอร์ในชีวิตจริงของทั้งคู่นะคะ ก็แตกต่างกัน พี่แจมเนี่ยนิ่งๆ ส่วนน้องเบสก็แสบๆซนๆ แต่ดูๆแล้วมันลงตัวมากๆ เข้ากันสุดๆไปเลย จนแฟนๆนะคะเขาก็แซวกันว่าเบสเนี่ยเหมือนมาเพิ่มสีสันให้กับแจมยังไงอย่างนั้นเลยแหละ โดยคู่นี้เนี่ยก็ขยันควงคู่กันออกมาเสิร์ฟคลิปน่ารักน่ารักแถมยังมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับนะคะ อย่างในไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ ขอเสิร์ฟความน่ารักหลายช็อตซะหน่อย พร้อมกับมีการอ้อนแฟนละครให้ติดตามดูกันด้วยนะคะ ซึ่งเบสเองเนี่ยบอกว่าถ้าเรตติ้งถึง 10 เมื่อไหร่ คู่เราเนี่ยอาจจะได้เล่นด้วยกันอีกนะคะ แล้วพอมีแฟนๆ ค่ะเขาเข้ามาถามว่าถ้าเรตติ้งถึง 8 เมื่อไหร่สองคนนี้จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามไหม อันนี้เนี่ยต้องรอฟังทั้งคู่ตอบกันเอาเองนะคะ พอโมเมนต์ในไลฟ์ครั้งนี้ค่ะแฟนๆ ได้เห็นแล้วคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลย ว่าแจมเบสน่ารักมากๆ บางก็บอกนะคะว่าสาวเบสชอบทำคอนเทนต์ ส่วนพี่แจมก็ให้ความร่วมมือตลอด พี่ชายที่แสนดี เบสก็เหมือนเด็กแก่นๆเซียวๆซนๆ เคมีเข้ากันมาก แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยค่ะที่เข้ามาชื่นชมนะคะ เคมีความน่ารักของทั้งคู่ ต้องบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าโมเมนต์ของคู่นี้จะน่ารักขนาดไหน เราตามไปชมโมเมนต์ในช่วงนี้กันเลยค่ะ
เราจะไม่ได้เจอกันแล้วพี่แจมคิดถึงหนูแน่
อืม เขาบอกว่าหน้าคล้ายกัน
เดี๋ยวรอดูคลิปพี่แจมเลยหนูจะตัดให้ดีๆ
พาคินจะรู้ความจริง
อันนี้ที่ตัดให้เนี่ยยังไม่ระดับเทพนะคะระดับแค่แบบ
คนดู 2,000
TikTok ท่านหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าพี่ทำคลิปแบบลง สีแดง
เอาเหรอ
ที่มันจะต้องมีซับอะที่มันต้องมีแต้งแต้งซับสองอันเป็นรายการหนึ่งอย่างเงี้ยหนูทำให้ได้นะอย่างนั้น
เอ อ ได้ แบบแจมไปทั่วใช่ไหม
อันนั้น ระดับเทพอย่างนั้นอะ
เออได้ได้ได้แต่พี่ทำแน่
แต่ถ่ายคลิปมาก่อน
ได้ พี่ได้กล้องใหม่มาแล้ว
เขาไม่ยอมถ่ายคลิปทุกคนคนตัดก็มี
ทำไหมทำไหมพรุ่งนี้18ทำไมหรือเปล่า คือพรุ่งนี้มันมี
เฮ้ยแดดไปแล้วจริงด้วยพี่แจม
บอกแล้ววันนี้จะตก
ใช่ค่ะขอเรตติ้ง8นะคะ จะถึงไหมนะอีกแค่ 0.6 เอง
เอออีกนิดเดียวเองเนาะมันลุ้นแบบลุ้นมากเลยอะ
ลุ้นทุกวันเลยอ่ะ
ลุ้นทุกวันอะ
อยากให้เรตติ้งดีๆค่ะ
แต่มันก็เซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าปกติวันจันทร์เราเรตติ้งมันจะลดลง
6ปกติได้ 6
เออประมาณ 6 กว่าๆอย่างเงี้ยตอนนี้แบบกลายมาเป็นแบบสตาร์ทที่7เลยอะ
เบสเล่นกับพี่แจมพี่แจมเล่นกับเบสเราจะได้เล่นด้วยกันอีกไหมถ้าเกิดทุกคนทำให้ถึง10อาจจะได้เล่นด้วยกัน
นั่นน่ะดิ เออเนาะ
ลูกค้าต้องเห็น ลูกค้าต้องซื้อละ
มานานยังลูกสักพักครับ
ซื้อทีวีเพิ่ม มันนับทีวีอ่ะ
แปด เนี่ย 8แล้วได้อะไร8เดี๋ยวผมลงคลิปใหม่ให้ดู
ซึ่งไม่ต้องลงอยู่แล้ว
ไม่ใช่อันอื่นดีลงอันอื่นดี
อ๋อโอเค ร้องเพลงด้วยกันหนึ่งบทเพลง